คือเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรที่อิสราเอลอะทุกคนต้องมีความรู้คือเหมือนเหมือนเขาสอบเข้ามาเป็นเกษตรกรอะไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาเป็นเกษตรกร
ครับ นะ ครับ ทำไมคนไทยถึงไปทำงานเป็นเกษตรกรที่อิสราเอลพี่
ผมว่าเรื่องแรกเลยคือเรื่องเงินได้เงินดีถ้าได้เป็นรัฐมนตรีอะคือทุกวันเนี้ยผมมองว่าเกษตรกรกับหน่วยงานราชการอะทำงานกันเหมือนผ่านผ่านไปแต่ละวันคิดโครงการมาก็ทำให้มันเสร็จๆไปแต่ว่าเราได้ปริมาณแต่มันไม่ได้คุณภาพ
อ๋อ สวัสดีครับเกษตรสัญจรออนไลน์มาแล้วครับวันนี้นะครับเกษตรสัญจรออนไลน์พิเศษมากๆผมจะได้คุยกับเกษตรกรนะครับที่มีประสบการณ์นะครับการไปฝึกงานนะครับที่ประเทศอิสราเอลนะครับซึ่งประเทศอิสราเอลทุกคนก็ทราบนะครับว่าเป็นประเทศที่มีทะเลทรายนะครับแต่ว่าสามารถทำการเกษตรได้อย่างก้าวหน้ามากๆนะครับวันนี้นะครับผมจะได้คุยกับพี่เบิร์ดนะครับจากสวนลุงเบิร์ดจังหวัดชัยนาทนะครับและก่อนที่จะไปคุยกันนั้นนะครับผมอยากจะขอกำลังใจจากทุกคนนะครับช่วยกดแชร์นะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเกษตรสัญจรด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์เมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวตราตะวันต้นกล้านะครับสามารถซื้อได้แล้ววันนี้นะครับที่ TikTok Shop และก็ Shopee นะครับตอนนี้พี่เบิร์ดอยู่กับผมแล้วครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่เบิร์ดกันสวัสดีครับพี่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับผมชื่อยุทธนาคามบุตรนะครับชื่อเล่นชื่อเบิร์ตครับเป็นเจ้าของสวนลุงเบิร์ตอยู่ที่อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทครับก่อนหน้านี้ก็อ่าเป็นพนักงานราชการของกรมวิชาการเกษตรก็ไปทำงานอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ก็มันมันไกลบ้านแล้วก็เราอยู่ที่นู่นประมาณสามปีกว่าๆนะครับแล้วก็ที่บ้านก็ไม่มีใครทำไร่พ่อแม่ก็แบบไม่ค่อยไหวตัดสินใจลาออกมาอยู่ที่บ้านเนี่ย
อืม อ่า ก็เลยมีความรู้ด้วยอยู่แล้วเลยก็เลยทำเกษตรไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมพี่
ไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ครับแต่ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเรื่อย
เห็นว่ามีช่วงที่เรียนได้ไปฝึกงานที่ประเทศอิสราเอลใช่ไหมพี่
ๆใช่ครับ
อยากให้พี่เบิร์ตช่วยเล่ากระบวนการนิดหนึ่งครับว่ากว่าที่จะได้ไปฝึกงานหรือว่ากระบวนการการที่จะไปฝึกงานที่อิสราเอลนี่มันทำยังไงบ้างครับ
คือตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับก็เป็นเกษตรกรมาบางทีมันก็เหนื่อยเราก็เลยมองหาว่าทำยังไงมันจะได้ไม่เหนื่อยก็เลยตัดสินใจพอจบม
อืม
หก แล้วก็ไปเลือกเรียนสายเกษตรก็เลยเลือกเรียนสายพืชศาสตร์พอไปเรียนสายพืชศาสตร์เนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกเป็นทวิภาคีระหว่างประเทศเราก็ไปศึกษามาว่าประเทศอิสราเอลมีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรที่เขา advance จากประเทศไทยค่อนข้างไกลเลยทีเดียวครับก็เลยตัดสินใจเข้าโครงการนักเรียนทวิภาคีระหว่างประเทศไทยอิสราเอลครับในฐานะของนักศึกษาที่ไปอยู่ที่นู่นเราต้องไปเรียนด้วยไปทำงานด้วยแล้วก็เจ้าของฟาร์มเนี่ยก็จะให้โปรเจกต์ของเรามาในการศึกษาค้นคว้าทดลองที่ที่ที่ผมไปอยู่ก็จะเป็นฟาร์มของพริกหวานผมก็ได้โปรเจกต์ในการเปรียบเทียบระหว่างสายพันธุ์ของพริกหวานแล้วก็
อืม ครับ
พรอเจกต์การเปรียบเทียบระหว่างการปลูก เราไปอยู่ตั้งแต่
อืม
พริกเริ่มปลูก อ่า สูงประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ จนเก็บเกี่ยวผลผลิต จนรื้อแปลง แล้วก็เตรียมลงปลูกใหม่ครับ คือไปอยู่เกือบปีเราก็จะได้เห็นกระบวนการทั้งหมด
อืม
แล้วก็เขาก็จะสอนเกี่ยวกับการตลาด
อืม
อ่า Marketing เทคโนโลยีทางด้านการเกษตร การใช้เครื่องมือต่าง ๆ เครื่องยนต์ต่าง ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานฟาร์มอะครับ เขาก็จะสอนหมดเลย
โอ้โห ดีมากเลยพี่เหมือนรู้สึกว่าแบบเขาจริงจังกับการแบบให้การฝึกงานซึ่งเมื่อเทียบกับถ้าผมได้แบบเป็นเด็กฝึกงานที่อยู่ประเทศไทยอ่ะมันก็จะแบบอืมเหมือนเหมือนแค่ไม่ได้ทำอะไรเลยครับแล้วทีนี้ผมอยากให้พี่เล่าถึงอ่าชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยที่อยู่ตรงนั้นนิดหนึ่งพี่เขาอ่ามีวิถีชีวิตยังไงตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรอย่างเงี้ยพี่
ตั้งแต่เช้าเนี่ย ถ้า ถ้าในช่วงฤดูร้อนนะครับ เราจะออกทำงานกันตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ประมาณเนี้ยครับ
โอ้ ครับ
แล้วก็ประมาณ ห้าโมงเช้าเนี่ยครับเลิก แล้วก็จะไปลงงานอีกทีประมาณ
อืม
บ่ายสอง หรือ บ่ายสามโมง แล้วก็เลิกประมาณ สองทุ่ม เนี่ยครับ เพราะว่าในช่วง
อืม
ฤดูร้อนเนี่ย กลางวันออกจากบ้านไม่ได้เลย มัน มันร้อนมาก
ร้อนนี่ร้อนประมาณกี่องศาครับพี่
โอ้ ผมว่าน่าจะเลย สี่สิบห้า องศาอะครับ
โอ้ครับ
อืม แล้วเราทำงานในโรงเรือนด้วย มันจะร้อนไปใหญ่เลย เราตื่นมาเรายังไม่ได้กินข้าวเช้านะครับ เรา เราไปกินที่แปลง เราก็ไปทำงานก่อนแต่
อ๋อ
แต่มันสบายอย่างหนึ่งว่า เครื่องมือเทคโนโลยีมันค่อนข้างทันสมัย แล้วก็เครื่องทุ่นแรงอะครับ
อืม
บางทีคนไทยเนี่ยครับก็เป็นคนประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้ตัวเองสบายขึ้นนะครับ เช่น บางทีเขา เขาทำประตูเนี่ยครับ ประตูเขาจะมี สอง ชั้นกันแมลงวันทองเข้าไปในแปลงอะครับ บางทีเขาลืมปิดบ้าง อะไรอย่างเงี้ย คนไทยก็เอาหินไปถ่วง ไปถ่วงกับเชือก
อืม
เพื่อให้มันปิดเองอัตโนมัติจะได้ไม่ลืมปิดไงครับ
<chuckles>
ใช่ แล้วก็รถเข็นต่าง ๆ ที่อยู่ในแปลงนะครับ ส่วนใหญ่อิสราเอลเนี่ยเขาจะทำ อ่า วางผังแปลงเป็นร่องเฉพาะที่ปลูกอะครับ แล้วระหว่างร่องเนี่ยเขาก็จะทำรถเข็นเล็ก
ครับ
ๆ เอาไว้ใช้ระหว่างร่องครับ ให้คนขึ้นไปนั่งได้ครับ จะได้ไม่ต้องเดินหิ้วตะกร้าเวลาเก็บผลผลิตอะครับ เราจะได้ไม่ ไม่เหนื่อยในการทำงาน
อืม
แต่ในส่วนของวันหยุดนะครับ บางที ผมก็ไม่ได้หยุดอะครับ เราจะไปรับจ้าง
อืม
อย่างเช่น วันเสาร์เขาหยุดเนี่ยครับ
ครับ
เราก็จะไปรับจ้าง ผมทำสวนพริกหวานเนี่ย ก็จะไปรับจ้างตามสวนองุ่นบ้าง สวนมะเขือเทศบ้าง สวนอินทผลัมบ้าง เงี้ยครับ ไปรับจ้าง เราก็จะได้
ครับ
ได้เห็นแบบพืชใหม่
อืม
ๆ ด้วยครับ
รายได้เหรอพี่เงินเดือนแบบว่าขั้น basic basic สุดของอ่าเกษตรกรที่ไปทำนี่ประมาณเท่าไหร่พี่
โอ้ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่น เนี่ย ผมว่า ไม่ต่ำไปกว่านี้อะครับ
อาสี่หมื่นห้าหมื่นไทย
ใช่ แต่บางคนก็จะได้แบบ
ครับ
หกเจ็ดหมื่น อย่างเงี้ย แปดหมื่น บ้าง
อืม
แล้วแต่ว่าเราทำงานเยอะหรือเปล่า ถ้าช่วงหน้างานเนี่ยครับ อย่างเช่น ไปเจอแบบพริกหวานเก็บเกี่ยวราคาดี เงี้ยครับ ชาวเกษตรกรอิสราเอลเขาก็จะเร่งเก็บเกี่ยว แล้วก็จะมีงานแบบกลางคืนก็จะนอนกัน ห้าทุ่ม เที่ยงคืน บางทีก็แบบ ไม่ได้พักเลย เงี้ยเราเราทำงานเยอะ
อืม
แต่ก็ได้เงินเยอะ
อืม
ถ้าถามว่าเป็นเป็นตัวเงินก็ได้ดีครับ
ครับ
ก็ แล้วก็ไม่ลำบากจนเกินไป
พี่เบิร์ดครับทำไมคนไทยถึงไปทำงานเป็นเกษตรกรที่อิสราเอลพี่
ผมว่าเรื่องแรกเลยคือเรื่องเงิน ได้เงินดีแล้วก็ด้วยพื้นฐานของคนไทยทำการเกษตรอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยมองว่า
อ่า
มัน มันจะไม่หนักหนาเกินไปอะครับ เทียบ เมื่อเทียบกับค่าแรงที่ได้ แล้วความเป็นอยู่ก็
อืม
ก็สะดวกสบาย ผมคิดว่าค่าครองชีพค่อนข้างถูก คืออาหารเนี่ยเรา เรากินเต็มที่อะครับ ไปอยู่อิสราเอลเนี่ยอ้วนทุกคนครับ จริง ๆ จริงๆ
<laughs> ครับ
ผมอยู่เนี่ยกางเกงแบบขึ้นมาประมาณ สามสี่ ไซซ์อะครับ
โอ้
ไปอยู่นู่น
ครับ
อือ น้ำหนักขึ้นกันทุกคนครับ อาจจะด้วยทำงานเยอะก็กินเยอะ
<laughs>
อะไรเงี้ย
ทราบมาว่าเกษตรกรหรือว่าคนที่จะทำธุรกิจเกษตรที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรนะมีการสอบแล้วก็มีการอบรมความรู้อย่างนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ครับ คือเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรที่อิสราเอลอะ คือทุกคนต้องมีความรู้
ครับ
มีความรู้ทั้งการขับแทรกเตอร์
อืม
เขาก็จะมีการสอบขับแทรกเตอร์
ครับ
สอบขับรถไถด้วยครับ
อ่า
อ่า มีความรู้ในเรื่องการใช้สารเคมี
ครับ
มีความรู้ในเรื่องภาษาที่จะส่งออก
ครับ
ที่จะเจรจาการค้าเนี่ยครับ เขาก็เหมือนเกษตรกรน่ะเป็นคนส่งออกเองอะครับ
ครับ
คือเหมือน เหมือนเขาสอบเข้ามาเป็นเกษตรกรอะ
นะ
คือไม่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมาเป็นเกษตรกร
ครับ
แต่ถ้าบ้านเราคือ
ครับ
ออกจากเมืองมาก็มาทำการเกษตรได้แล้ว ความรู้ค่อยมาหาทีหลัง อย่างเงี้ย บางทีความรู้ผิดบ้างถูกบ้างก็
อืม
ก็ไปเสียเวลากับการผิด ลองผิดลองถูกอะครับ มันก็เลยพาให้เกษตรกรบางคนแบบท้อถอดใจ
เสียเวลาเสียเงิน
แล้วก็ล้มเหลวไปในที่สุด
อืม ครับความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเกษตรในอิสราเอลนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
ผมมองอย่างงี้ว่า เขามีระบบการจัดการฟาร์มที่ดี ที่ครบวงจรนะครับ อย่างเช่น
ครับ
ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยเนี่ย ด้วยพื้นฐานเขาเป็นทะเลทราย เขาก็เลยคิดค้นเป็นระบบน้ำหยดขึ้นมา
อืม
เพื่อที่จะให้น้ำกับพืชโดยที่แบบมันมีประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
และนอกจากให้น้ำแล้วก็จะเป็น อ่า ผสมปุ๋ยไปกับสายน้ำหยดเลย
อืม
นะครับ
ครับ
โดยระบบของเขาเนี่ยจะสั่งการผ่านทางโทรศัพท์ บางแปลงก็จะเป็นตั้งเวลาอัตโนมัติไปเลย จะมีตู้ควบคุมตู้จ่ายน้ำ ในแปลงก็จะเป็นระบบการจัดการฟาร์มที่ ที่เป็นระเบียบเรียบร้อย แปลงนี้เกิดโรคระบาดหรือเปล่า เกิดแมลงระบาดหรือเปล่า ในแปลงของเขาเนี่ยมันเป็นระบบปิด มันเป็นระบบโรงเรือนกลางเมืองที่เป็นระบบ Greenhouse อ่า เขาป้องกันไม่ให้โรคหรือแมลงเนี่ยลุกลามไปยังแปลงอื่น นักวิชาการจะคอยไปดูที่แปลง
อืม
ถ้าแปลงเนี้ยระบาดหนักก็จะทิ้งทั้งแปลงครับ คือกำจัดถอนทิ้งต้นทิ้งหมดเลยครับ
อืม
แล้วก็เวลาเราเก็บผลผลิต เขาก็จะมีตาข่ายคลุมเพื่อป้องกันแมลงวันทองแมลงวันทองเนี่ย
ครับ
เวลามันไปเจาะที่ผลผลิตแล้วมันไม่ออกเป็นตัว แล้วพอเวลาเก็บผลผลิตไปส่งถึงประเทศปลายทางแถบยุโรปเนี่ย
อืม
มันจะไปออกเป็นตัวที่ยุโรป แล้วมันจะไประบาดที่นู่น ใช่เขาก็เลยต้องป้องกันตั้งแต่แบบในโรงเรือนกางมุ้งส่วนแมลงวันทองที่อยู่ข้างนอกนะครับเขาก็จะมีศูนย์วิจัยทำแมลงวันทองตัวผู้อะครับที่ฉายรังสีแล้วเอาขึ้นเครื่องบินไปปล่อยไปปล่อยโปรยทั่วเลยนะครับเพื่อให้ไอ้แมลงวันทองตัวผู้เนี่ยไปผสมพันธุ์กับตัวเมียแล้วทำให้ไข่ฝ่อนะครับอันนี้คือคือระบบการจัดการของเขาอะแล้วตอนที่เก็บผลผลิตจากแปลงนะครับขึ้นรถไถมาเนี่ย
ครับ อืม อ๋อ ครับ
ก็จะเดินทางมาอ่าโรงคัดแยกโดยที่มีมีตะข่ายคลุมพอมาถึงโรงคัดแยกเนี่ยเขาก็จะถอยเทรลเลอร์ที่ที่ขนพริกมาขนมะเขือเทศมานะครับถอยเข้าไปในโรงแล้วก็ปิดโรงแพ็คเหมือนเดิมขึ้นไปเข้าสู่กระบวนการล้างการแพ็คนะครับเขาก็จะมีเครื่องแยกคัดไซส์ชั่งน้ำหนักคัดเรียบร้อยลงกล่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยพอแพ็คลงพาเลทใหญ่แล้วเนี่ยก็จะออกจากโรงแพ็คแล้วขึ้นตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ส่งขายเลยครับผลผลิตส่วนใหญ่จะเป็นเป็นส่งออกแล้วก็ที่ตกเกรดไม่ค่อยสวยนะครับเขาก็จะมีส่งภายในประเทศแต่ส่วนใหญ่เป็นผลผลิตส่งออก
ครับ อืม ครับ ซึ่งมันต่างจากประเทศไทยที่แบบว่า อ่า ต่างคนต่างทำ เรามีกระทรวงเกษตร หรือว่ามีเจ้าหน้าที่ก็จริงแหละ แต่ว่าเราก็ยังมีปัญหาเรื่องราคาตกต่ำของที่อิสราเอล
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย มีไหมพี่?
มันก็จะมีช่วงที่ราคาอย่างผมอยู่พริกหวานเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่ราคาพริกหวานดีแล้วก็ราคาต่ำ
อืม
อ่าพริกหวานราคาตกต่ำเนี่ยครับเขาก็จะปล่อยพริกหวานให้สุกเลยให้สุกคือเก็บเก็บที่เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อ
อา ครับ
ไอ้ไอ้ที่ยังไม่สุกเนี่ยก็เก็บไว้ก่อนรอราคาแต่ว่าถ้าราคามาดีสูงขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะเก็บพริกที่ประมาณเจ็ดสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามันมันเหมือนเป็นการจัดการตลาดถ้าราคาดีอ่ามีความต้องการสูงเนี่ยครับเขาก็จะเก็บพริกที่ใกล้จะสุกเนี่ยมันก็จะได้ปริมาณเยอะขึ้นแต่ว่าถ้าราคาไม่ดีราคาต่ำลงเนี่ยเขาก็จะไปเก็บพริกที่มันสุกเลยไอ้ที่มันอยู่ไม่ได้แล้วก็ค่อยๆทยอยเก็บขายไปเรื่อยๆครับอันนี้การการจัดการด้านการตลาดแต่ว่าเขามองตลาดที่แน่นอนว่ามันเป็นตลาดส่งออกแล้วเกษตรกรก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ได้มาตรฐานส่งออกโดยเขาจะมีอ่านักวิชาการเนี่ยครับคอยคุมแต่ละแปลงว่าไม่ให้สารเคมีเกินมาตรฐานนะอ่าคุณภาพต้องต้องได้มาตรฐานตามที่ส่งออกอะไรพวกเนี้ยครับข้อเด่นอีกอย่างหนึ่งของอิสราเอลก็คือว่าเขาแบ่งโซนชัดเจนคือภาคใต้ก็จะปลูกผลไม้เขตร้อนอย่างเช่นพริกหวานอินทผลัมมะเขือเทศอะไรพวกเนี้ยครับส่วนภาคเหนือเนี่ยเป็นเขตที่อากาศดีเขาก็จะไม่ปลูกพริกเลยภาคเหนือก็จะไปปลูกเป็นเชอร์รี่องุ่นอะไรพวกเนี้ยครับจะมีเยอะแต่บ้านเราก็คือถ้าถ้าทุเรียนขายดีทุเรียนก็จะไปอยู่ทั่วประเทศเลยต่างคนต่างทำแล้วพอพอมันเริ่มขายไม่ได้เนี่ยก็จะมาลดราคา
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืม
ดัมป์ราคาแข่งกันเพื่อให้ตัวเองขายได้ พอเจ้าหนึ่งเริ่มลดราคา
อา
อีกเจ้าหนึ่งก็ต้องลดราคาตามเลยครับ
มันเป็นเสียอย่างงี้นี่เองครับพี่ สิ่งที่ อ่า พี่เบิร์ดได้มาจากการไปฝึกงานที่อิสราเอล แล้วก็ อ่า สิ่งที่ได้เรียนรู้มาเนี่ย เราเอามาปรับใช้หรือประยุกต์ใช้ยังไงบ้างครับ กับ อ่า สวนของเราที่ประเทศไทยครับ
อย่างแรกเลยที่เรานำมาใช้ก็คือระบบบริหารจัดการฟาร์ม เราไปอยู่อิสราเอล
อืม
เราเห็นแปลงเขาสะอาด แปลงเขาสวยนะครับเราก็เลยนำเรื่องความสะอาด
อืม
ความสวยงาม ความเป็นระเบียบพวกนี้ครับ เอามาใช้ที่แปลง โดยที่ฝรั่งทุกต้นเนี่ย
อืม
ทรงพุ่ม
ครับ
จะเหมือนกันหมด อ่า ขนาดเท่ากันหมดเราจะใช้วิธีการตัดแต่งระยะห่างระหว่างต้น
อา
หรือว่าระหว่างแถวอะไรพวกนี้ครับ คือมันได้ฉากได้สัดส่วน ตรงนี้เป็นจุดเด่นเลยที่ ที่ฟาร์มเราแบบทำได้ดีครับ แล้วก็นำเรื่องระบบการจัดการน้ำมานะครับ ของอิสราเอลเนี่ยเป็นระบบน้ำหยด แต่เราก็เอามาปรับใช้นะครับ
ครับ
ที่สวนผมก็จะใช้เป็นระบบมินิสปริงเกอร์ที่จ่ายน้ำให้กับต้นพืชใน
อืม
ในรัศมีที่พืชต้องการนะครับ เราจะไม่จ่ายทั่วไป
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่เรามีความรู้ทางด้านวิชาการนะครับ การใช้ปุ๋ยใช้สารต่างๆพวกนี้ครับ เราก็เอา เอาความรู้ตรงนี้มาปรับปรุงในเรื่องของรสชาติให้มันดีกว่าที่เขาเคยกิน เขากินแล้วแบบต้อง เออ อร่อย มันแตกต่างจากที่อื่นเนี่ยครับ
อืม
เราก็เลยเอาตรงนี้มาผสม เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย ไปกับกรมส่งเสริม
โอ้
ก็ส่งผลงานเข้าประกวดครับ
ครับเป็นไงบ้าง
คัดเลือกไป ยี่สิบ คน ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีการ การทำการเกษตรที่แบบแปลกที่เราไม่เคยเห็น ก็คือว่าเขาจะทำกิ่งของ อ่า สาลี่เนี่ยครับ สองต้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
เอากิ่งมาเชื่อมกันเพื่อให้เขาช่วยกันหาอาหาร เราปลูกพุทราอยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่า
ครับ
จะทำพุทราเนี่ยเอากิ่งมาเชื่อมกัน ให้สองต้นเนี่ยมันช่วยกันหาอาหาร เพื่อจะได้
อืม
อ่า เร่งการเจริญเติบโตนะครับ เขาบอกสาลี่เนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาบอกถ้าเพาะเม็ดเนี่ยปลูกประมาณเจ็ดปีถึงจะให้ผลผลิต แต่ว่าถ้าทำวิธีการเชื่อมกิ่งเข้าหาด้วยกันนะครับ
โอ้
ใช้เวลาแค่สามปีก็ให้ผลผลิตแล้ว
อืม
นะครับ เราก็เลยมีความคิดที่ว่าจะนำเรื่องดีๆของสองประเทศที่เราไปดูมาเนี่ยเอามาไว้ที่สวน เผื่อใครอยากรู้ว่าอ๋อญี่ปุ่นมีดียังไง อิสราเอลมีดียังไง แล้วเราเอามาผสมกันที่ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นยังไง ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มขยายแปลงอยู่ครับ
สุดยอดเลยพี่ การนำเทคโนโลยีที่ดีของอีกที่กับอีกที่มารวมกัน มันน่าจะเป็นอะไรที่ต่อยอดเราได้เยอะเลยครับ
ใช่
พี่เบิร์ดครับ สิ่งที่ผมมองว่ากำลังเป็นปัญหาอยู่ก็คือการตลาดพี่
ตอนแรกอะเราทำขายหน้าบ้าน เราขายกิโลละยี่สิบบาทเอง พอเรามาคิดต้นทุนคิดอะไรแล้ว
ครับ
อยู่ไม่ได้ เราขาดทุน กิโลละยี่สิบบาทเราขาดทุน เราก็เลย เลยเข้าไปอบรมกับโครงการ Young Smart Farmer แล้วเราก็ได้ไปเรียนรู้แบบ อ่า การเขียนแผนธุรกิจเขาก็สอนให้มองหากลุ่มลูกค้า
อืม
เราก็เริ่มขยับมองหากลุ่มลูกค้าที่แบบต้องการฝรั่งที่ปลอดภัย
ครับ
เพราะว่าที่สวนเนี่ยด้วยความเป็นนักวิชาการมาก่อนนะครับ ที่สวนก็เลยทำให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี นะครับ แล้วเราก็มีการตรวจสารรับรองมาด้วย
ครับ
เราก็ไปมองกลุ่มลูกค้าว่า ผลผลิตเรามันน่าจะไปอยู่กับกลุ่มลูกค้าที่แบบเขารักสุขภาพในเมือง คนในเมืองเราก็เลยไปเริ่มจับตลาดคนในเมือง
อืม ครับ
เอาผมบอกเป็นเทคนิคให้เลย เวลาผมไปขาย ผมเข้าไปใน ในสำนักงานที่หนึ่ง อย่างเช่นเรารู้จักกับ
ครับ
อ่า พี่คนหนึ่งที่อยู่สำนักงานเกษตรจังหวัด เราก็ไปให้เขาชิมก่อนเลยแล้วถ้ามันอร่อยเขาจะบอกต่อกัน
ครับ
แล้วแล้วพฤติกรรมของคนก็คือว่า
อืม
ถ้า ถ้าคนหนึ่งซื้อ อีกคนเห็นในสำนักงานเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องอยากได้ มันก็เลยเกิดคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม ต่อกันไปเรื่อยๆครับ อ่า ที่นี่ขายได้แล้ว เราก็เลยย้ายที่เอาไปอีกที่หนึ่ง ผมมีแบบลูกค้าในโรงพยาบาลในชัยนาท ตามศาลากลางพวกนี้ครับ
อืม
ยิ่งตามโรงพยาบาลกับศาลากลางเนี่ย คือคนจะเยอะ พวกหมอพยาบาลอะไรพวกนี้ครับ เราสามารถขายผลฝรั่งได้
ครับ
แล้วก็ขายน้ำฝรั่งได้ด้วย เพราะว่าเราทำน้ำฝรั่งโดยผ่านเครื่องสกัดเย็น ของเราก็คือจะเป็นน้ำฝรั่ง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เราไม่ผสมน้ำ ไม่ผสมน้ำตาล
อืม
ไม่ผสมอะไรเลยครับ แล้วคนในสำนักงานพวกเนี้ย พอเขาชิมแล้วเขาจะบอกต่อกันไปเอง แรกๆเราวิ่งส่ง อ่ะ ยอมลงทุนเสียค่าน้ำมันอะไรพวกนี้ไปวิ่งส่ง
ครับ
พอวิ่งส่งแล้วติดตลาดแล้ว เราจะไปขายที่ตลาดเกษตรกร เราจะไปอยู่จุดเดียวให้ลูกค้าวิ่งมาหาเราบ้างอะ ผมไปสร้างความประทับใจให้กับคนในเมืองก่อนอะ
ครับ
ในตลาดของผม
ถ้าสินค้าเราดีนะพี่เนาะมันก็จะไปของมันเองด้วยแหละผมว่า
ใช่
แล้วก็พี่เบิร์ตอ่าผมจะมีคำถามชวนคุยเล่นๆนะพี่นะ สมมุติว่านะครับพี่เบิร์ตอ่าได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร พี่เบิร์ตอยากจะผลักดันหรือว่าอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรครับ
ถ้าได้เป็นรัฐมนตรีเหรอ คือทุกวันเนี้ยผมมองว่าเกษตรกรกับหน่วยงานราชการน่ะทำงานกันเหมือนผ่านผ่านไปแต่ละวัน คิดโครงการมาก็ทำให้มันเสร็จๆไป
อ๋อ
แต่ว่าเราได้ปริมาณแต่มันไม่ได้คุณภาพ ปัญหาของเกษตรกรกับวิธีคิดของคนข้างบนเนี่ยมันต่างกัน
อ่าฮะ
เป็นเกษตรกรเสนอว่าจะเอาอย่างนี้
ครับ
เฮ้ย ไม่ได้ มันขัดระเบียบ มันขัดอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วก็เลย
อืม
คน คนข้างบนเนี่ย ก็เลยไปคิดนโยบายออกมา พอคิดนโยบายออกมา คนที่ทำงานกับเกษตรกรเนี่ย คือแน่นอนว่าบาง บางโครงการเกษตรกรไม่เอาด้วย แต่ว่า
อืม
ก็ต้องทำงานให้มันเป็นผ่านไปอะ
ครับ
เนี่ยครับ มันก็เลยเป็นปัญหาอย่างนี้ว่า สิ่งที่เกษตรกรต้องการกับสิ่งที่นโยบายลงมาหาเนี่ย มันสวนทางกัน มันก็เลยพัฒนาไม่ไปสักที
อืม
แต่ว่าคนที่พัฒนาได้ก็คือพวกเกษตรกรรุ่นใหม่ที่มีความคิดเป็นของตัวเอง
ครับ
แล้วก็ทำของตัวเองได้ครับ
อืม
เออ คนพวกเนี้ยคือเขาจะพัฒนาได้ แต่ว่าถ้าจะให้ช่วยเกษตรกรรุ่น รุ่นพ่อรุ่นแม่เนี่ยครับ ผมมองว่าต้องเอาคน เอาพวกยังสมาร์ทเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ย
อืม
เข้าไปช่วยเขา เข้าไปเป็นเหมือนตัวกลาง เพราะว่าเกษตรกรรุ่นใหม่เข้าหาหน่วยงานภาครัฐได้ และตอบสนองนโยบายได้
อืม
เขาก็จะไปเชื่อมระหว่างเกษตรกรรุ่นเก่าได้
อืม
เกษตรกรเหมือนเขาคุยกันง่ายกว่า แล้วเขาจะแบบน่าเชื่อถือกว่า
อยากให้พี่เบิร์ดครับแนะนำครับสำหรับพนักงานออฟฟิศนะครับที่อยากจะทำเกษตรนะครับว่าแบบเขาต้องเตรียมตัวหรือว่าต้องมีความรู้อะไรยังไงบ้างครับ
อ่า ถ้ามีโอกาสก็ต้องเริ่มทำไว้ก่อนเลย ถ้ามาหาที่ได้แถวบ้านเกิดอะมันจะดี ดีกว่าเราไปหาซื้อที่ที่อื่น
อ่า
เพราะว่าหลาย ๆ คนที่เจอปัญหามาว่า อยู่ในเมืองแล้วไปซื้อที่ที่อื่น แล้วไปปลูกต้นไม้ไว้ ผลผลิตก็โดนลักขโมย ไปวางระบบน้ำไว้ ปั๊มก็โดนลักขโมย เงี้ยครับ คือเรา เราไม่มีความปฏิสัมพันธ์กับคนในชุมชน แต่ถ้าว่าเรามีที่อยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย เราก็ให้พ่อแม่ดูแล อันเนี้ยพ่อแม่เราหรือว่าตัวเราเนี่ยจะมีความคุ้นเคยกับคนในชุมชนมากกว่า ก็ในการเริ่มปลูก อย่างผมเนี่ย ผมทำฝรั่งมี สอง สายพันธุ์ คือฝรั่งกิมจูกับฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือ หงเป่าสือเนี่ยก็จะเป็นฝรั่งที่ราคาแพง ผมขายที่กิโลละ ร้อย
อ่า
ผมก็จะมองว่า
ครับ
มันคุ้มค่าต่อพื้นที่ มีพุทราไต้หวันอีกตัวหนึ่ง ตัวเนี้ยนะผมขายอยู่ที่โลละ
ครับ
ร้อยห้าสิบ ผมก็มองว่า
อืม
เราจะทำยังไงให้พื้นที่เราแบบมันดีกว่าทำข้าวโพดอะครับ ให้ ให้มันแบบแตกต่าง
อ่า
โดยที่เราก็ยังแบบยังทำไหวอยู่ อยากให้มาเริ่มครับ ถ้ามาจริงๆก็มาเริ่มปลูกไว้ก่อน ต้นสองต้นอย่างเงี้ยครับ เพื่อศึกษาดูไว้ก่อนว่าเขามีปัญหาโรคแมลงอะไรบ้างครับ และสิ่งสำคัญเลยคือการมาทำการเกษตรผมอยากให้
ครับ
ทำให้ได้มาตรฐาน
อืม
อย่างของผมเนี่ยก็เป็นมาตรฐาน จี เอ พี ที่มีหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรรับรอง เมื่อเราทำผลผลิตที่ได้มาตรฐานแล้วเนี่ย
ครับ
เราก็จะทำการตลาดได้ง่ายขึ้น สร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้ดีขึ้นครับ
อืม
แล้วพอ พอผลผลิตมันขายได้เนี่ย
ครับ
เราก็จะเริ่มไม่ท้อแล้ว แต่พอทำไปแล้วผลผลิตขายไม่ได้
อืม
ต้องไปลดราคาเงี้ยครับ ขายต่ำกว่าท้องตลาดเพื่อที่จะไปสู้เขา พอขายไม่ได้เราก็จะเริ่มท้อ แล้วก็แบบบางคนก็ถอดใจเลิกไปเลยเงี้ยครับ ต้องกลับไปเป็นมนุษย์เงินเดือนใหม่
ทีนี้แหละวุ่นเลยนะ
ใช่
ครับ
ก็ อ่า ใครที่ยังการเกษตร ทำการเกษตรแล้วแบบล้มลุกคลุกคลานแบบเจอปัญหาแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จสักทีอะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปดู กับสถานที่จริงดีกว่า อย่างเกษตรกรที่เขาทำแล้วประสบความสำเร็จอะ ผมเชื่อว่าเกษตรกรทุกคนนะครับยินดีให้ข้อมูลแล้วแบบเขาอยากจะเล่าให้ฟังด้วย ว่าเออเขาประสบปัญหามาอย่างไรบ้าง
อืม
แล้วเขาแก้ปัญหายังไง อันเนี้ยเราจะไปเห็น
ครับ
สภาพจริงมากกว่า แล้วเรา เราจะมีกำลังใจในการทำงานว่า เฮ้ย เขาเจอปัญหางี้แล้วเราก็แก้อย่างงี้ อีกอย่างที่สำคัญคือเราจะมี connection เราก็จะมี มีเพื่อนเยอะ มีคนคอยปรึกษาเยอะเนี่ยครับ แบบเนี้ยจะ จะพาไปสู่ความสำเร็จได้ดีกว่า
โอเคสุดยอดมากเลยพี่เบิร์ดแล้วถ้าใครครับอยากติดต่อพี่เบิร์ดอยากจะไปปรึกษาหรือว่าอยากจะอ่าได้ฝรั่งไปรับประทานเนี้ยพี่สามารถติดต่อพี่เบิร์ดได้ช่องทางไหนบ้างครับ
หลักๆก็จะเป็นทางเพจนะครับ เพจสวนลุงเบิร์ตนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอหนองมง
ครับ
จังหวัดชัยนาท แล้วก็ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่าจะมาอยากมาเที่ยวมาดูมาดูแปลงจริงๆนะครับ ก็
ครับ
เรียนเชิญมาในช่วงเดือนธันวามกรากุมภาเนี่ยครับ ก็จะมีผลผลิตให้ชิมนะครับ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือในช่วง อ่า ประมาณกลางเดือนกุมภาที่สวนก็จะมีการจัดงาน ก็จะต้อนรับเกษตรกรใน
โอ้
เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ พวก อ่า กลุ่ม Young Smart Farmer ใน เก้า จังหวัดภาคกลาง ก็จะมาที่สวน ก็คอยติดตามในเพจดูก็ได้ครับ ใครอยากจะมาเที่ยววันนั้นก็ได้ครับ
ได้
เพราะว่าน่าจะมีคนมาหลายร้อยคนอยู่
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดมากครับที่มาแชร์ประสบการณ์ทั้งเรื่องการทำเกษตรที่อิสราเอลนะครับแล้วก็เทคนิคการทำฟาร์มที่บ้านเราด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับพี่เบิร์ดครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สุดยอดมากๆเลยครับสำหรับการทำการเกษตรในแบบที่ดึงข้อดีและก็ข้อเด่นจากทั้งไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือว่าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับของพี่เบิร์ดจากสวนลุงเบิร์ดนะครับวันนี้ก็คือได้ไอเดียไปเต็มๆนะครับรวมถึงได้เปิดประสบการณ์นะครับว่าต่างประเทศเนี่ยเขามีการทำเกษตรอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็เอามาปรับใช้กับประเทศเราได้อย่างไรบ้างนะครับก็ฝากกันนิดนึงนะครับสำหรับการติดตามเกษตรสัญจรนะครับถ้าคุณอยากได้ความรู้นะครับอยากจะมีไอเดียในการทำเกษตรนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของเกษตรสัญจรนะครับต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับ คลิปความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรเรายังมีเยอะแยะมากมายเลย สามารถกดตามได้เลยนะครับ ตอนนี้เลยนะฮะแน่นอนครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกแพลตฟอร์มของเกษตรสัญจรด้วยนะครับ แล้วก็ไม่พลาดอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เราจะตามไปถึงหน้าจอมือถือของทุกคนเลยครับ